กลับเข้ามาช่วงนี้ครับแน่นอนราคาน้ำมันแพงโอ้โห มันกระทบจริงๆแม้กระทั่ง รถดูดส้วม นี่พูดจริงนะ ไปกันที่กาฬสินธุ์คุณผู้ชม ปรากฏว่าผู้ประกอบการรถดูดสิ่งปฏิกูลในจังหวัดกาฬสินธุ์ออกมาเรียกร้องรัฐบาลอยากจะให้ปรับราคาเหลือเกินลดราคาน้ำมันหน่อยเพราะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวแล้วแล้วตอนนี้เขาปรับขึ้นค่าบริการด้วยนะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ครั้งละร้อยเป็นร้อยยี่สิบครับนะครับ
เท่านี้นะคะ
อ่า
ผู้ประกอบการรถดูดสิ่งปฏิกูลคุณอุทัยศรีบุญลำเนี่ยนะคะ บอกมาเลยค่ะว่าตนเองเนี่ยยึดอาชีพรถดูดสิ่งปฏิกูลมาเป็นอาชีพหลักมาสิบปีแล้วค่ะ ก็จะตระเวนหาลูกค้าไปตามหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ลูกค้าเนี่ยจะได้ประมาณวันละ ห้าถึงสิบ ราย คิดบริการเมื่อก่อนคือครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าพอมันมีรายจ่ายก็คือทั้งค่าแรงคนงานอีกคนละสามร้อยบาทต่อวัน ค่าน้ำมันอีกวันละห้าร้อยรายจ่ายเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท บางวันไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าเฉลี่ยรายได้ก็พอเลี้ยงครอบครัวค่ะ แต่พอมาถึงปีนี้ราคาน้ำมันสูงขึ้นอีก ผู้ประกอบการอาชีพเดียวกันในพื้นที่ก็มีอีก ก็ขยันวิ่งหาลูกค้าแข่งกันนะคะ จุดทิ้งสิ่งปฏิกูลคืออบกอบตคลองขามกำหนดก็ไกลไปอีก ทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันมากขึ้น คุณอุทัยเลยบอกว่าตอนนี้ประสบปัญหาเหลือเกินนะคะ อยู่ในสภาพยอมเจ็บทนแบกรับภาระค่าใช้จ่ายกันต่อไปค่ะ เพราะก็รู้เหมือนกันว่าถ้าจะไปขึ้นราคานะคะ ในการดูดซ่วมแต่ละครั้งทุกครอบครัวก็ได้รับความเดือดร้อนแล้ว เลยอยากจะเรียกร้องให้ภาครัฐค่ะ เข้ามาแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันแพงด้วย เพราะว่าผู้ประกอบการนะคะ และประชาชนทุกสาขาอาชีพเดือดร้อนมากค่ะ เป็นผลสืบเนื่องจากราคาน้ำมันเนี่ยแหละ
อ่านะ ไปที่พิจิตรเมื่อสักครู่ <laughs> รถคันนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วนี่ต่างจังหวัดนะเอาบอกก่อนนะ ต่างจังหวัดรถไม่ค่อยติดนะ ไปที่พิจิตรซึ่งผมเชื่อว่ารถก็ติดน้อยกว่าในกรุงเทพแน่ๆแล้วกำลังจะเปิดเทอมกันด้วย สิบเจ็ด พฤษภาคม ผู้ประกอบการรถรับส่งนักเรียนในจังหวัดพิจิตรบอกเลยครับว่าสงสัยเปิดเทอมนี้จะต้องขอขึ้นราคาค่าโดยสารของเด็กนักเรียนในการโดยสารรถโรงเรียนรถรับส่งนี่แหละ อย่างน้อยสักคนละร้อยหรือสองร้อยต่อเดือน
อื
อืม
ม
คุณสุริยะสามศรี
ค่ะ
อายุ สี่สิบห้า ปีอยู่ที่ดงกลางอำเภอเมืองพิจิตรบอกเลยปกติผมจะคิดเหมา
ค่ะ
เด็กหนึ่งคนคนละพันต่อเดือน
รายหัวเลย
อ่าแต่ สิบเจ็ด พฤษภานี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามีนักเรียนมาขึ้นเท่าไหร่ถ้ามีนักเรียนมาขึ้นเต็มคัน
อืม
สิบสาม คนจะไม่เรียกเงินเพิ่มอาจจะนะอาจจะนะแต่ถ้าน้ำมันยังคงขึ้นเรื่อยๆก็ไม่น่าจะเพียงพอ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเด็กไม่เต็ม สงสัยจะต้องเรียกเพิ่ม จากพันอาจจะเป็น สองพันสองร้อย ต่อเดือนนะครับซึ่งเราก็ คิดดูกันแล้วกันครับคุณผู้ชมว่าต่างจังหวัดอะรถไม่ติดอะใช้น้ำมันน้อยกว่ากรุงเทพอะยังต้องขอขึ้นอะแล้วผมเชื่อว่าในกรุงเทพเองพอ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้พอโรงเรียนเปิดนะ มหกรรมรถติดเกิดขึ้นแน่นอนฮะ มหกรรมรถติดเกิดขึ้นแน่นอนนะ แล้วจะสิ้นเปลืองน้ำมันสักขนาดไหนต้องลองดูกันนะครับอ้าวไปที่ไปที่ไหนอีก
ไปชลบุรีกันดีกว่าค่ะ แม่ค้าร้านขายข้าวแกงก็ทนพิษโควิดไม่ไหวเหมือนกัน ราคาน้ำมันแพงก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
อ้าว ฮะ
ตอนนี้ขอปรับราคาหลังราคาเนื้อหมูผักสดเริ่มขยับเพิ่มราคาสูงขึ้นนะคะ ผู้สื่อข่าวลงไปที่ตลาดสดเทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็จะเห็นว่าประชาชนเนี่ยมาเลือกซื้อของโดยเฉพาะเนื้อหมูบางตามากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาเนื้อหมูนะคะ บางเจ้าปรับขึ้นราคาค่ะ มีการปรับกิโลกรัมละ สองถึงสี่ บาทนะคะ จากการสอบถามคุณประนอมชิดปรางแม่ค้าเขียงหมูเนี่ยบอกเลยค่ะว่าราคาหมูอย่างวันนี้ค่ะ ที่ชลบุรี หมูสามชั้นอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบ บาท เนื้อแดงเนี่ยสองร้อยยี่สิบ บาท สันในสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ สาเหตุที่ราคาเนื้อหมูปรับเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ลูกค้าหันไปบริโภคเนื้อสัตว์ชนิดอื่นที่มันมีราคาถูกแทนค่ะ ก็เลยจะฝากรัฐบาลหน่อยช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้หน่อยนะคะ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่รับผลกระทบโดยเร็วที่สุดค่ะ จากชลบุรีอุทัยธานีก็เช่นเดียวกันนะคะ ราคาเนื้อหมูปรับตัวสูงขึ้นค่ะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต้องปรับราคาขายหน้าเขียงเพิ่มเติมด้วยนะคะ นอกจากเนื้อหมูแล้ว ราคาผักสดนะคะพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าตอนนี้ราคาผักขึ้นราคาค่ะ ถั่วฝักยาวเดิมเนี่ยห้าสิบบาท ตอนนี้แปดสิบบาทแล้วค่ะ แตงกวา สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกวางตุ้งอีกขึ้นเป็น สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม และผักชนิดต่างๆก็มีทีท่าว่าเดี๋ยวจะปรับขึ้นราคาตามมาอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ จากชลบุรีอุทัยธานีไปที่ตรัง หมูย่างเมืองตรังใครไปถึงตรังต้องกินสมัยก่อน โลนึงเนี่ยว่ากันที่สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบแต่ปรากฏว่าณขณะนี้นะครับหมูย่างเมืองตรังในเขตเทศบาลนครเนี่ยปาเข้าไปกิโลละห้าร้อยห้าสิบนะฮะ แต่ถ้าเป็น อำเภอย่านตาขาวหรืออำเภอปะเหลียนบางแผง บางร้านไปที่หกร้อยแล้วฮะ
โอ้โห
อืมนะคุณสุชาดาบุญเจริญเจ้าของร้านหมูย่างเจ๊ร้านบอกโอ้โหเนี่ยเขาขายมายี่สิบห้าปีช่วงนี้หมูย่างขึ้นราคาเยอะจริงๆเพราะราคาหมูเป็นมันขึ้นไงแต่แต่ ก่อนหน้านี้เคยห้าร้อยว่าแพงแล้วตอนนี้ต้องหกร้อยนะครับแต่ลูกค้าเข้าใจเพราะก็รู้แหละว่าหมูมันแพงขึ้นเชื่อไหมหกร้อยขายหมดนะ ขายหมดนะ แต่ก็เข้าใจลูกค้าแหละเอาไปฟังดูครับ
ลูกค้าก็เข้าใจแม่ค้า
แล้วตอนนี้เราขายกิโลเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าจ้า
ห้าร้อยห้ามากี่วันแล้วคะ
ก็อาทิตย์แล้วค่ะ
ก็ถือว่าหมูย่างนี่แพงสุดในรอบประวัติศาสตร์
ใช่ใช่ค่ะใช่
ก่อนหน้านี้เคยขึ้นกิโลละห้าร้อยถือว่าแพงแล้ว
จ้า
อันนี้ขึ้นแล้วลูกค้าว่าไงบ้างคะ
เขาก็รู้ค่ะเขาก็ไปซื้อหมูเนื้อมาก็บอกว่าโลสองร้อยกว่าสามชั้นสองร้อยแปดแล้วเขาเขาก็รู้เขาเขาก็รู้ว่าหมูขึ้นราคา เขาก็ไม่ต่อค่ะ
พอเราปรับขึ้นเป็นห้าร้อยห้าสิบนี้ลูกค้าลดลงไหมคะ
เขาไม่ลดนะคะเขายังมาอยู่เหมือนเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะนะครับนั่นก็คือเรื่องของราคาหมูที่แพงขึ้นแล้วส่งผลไปถึงหมูย่างเมืองตรังแล้วมาปิดท้ายที่อุดรธานี
อุดรธานีชาวนาที่อุดรตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบนะคะเนื่องจากว่าต้นทุนการปลูกข้าวเพิ่มสูงขึ้นจากราคาพลังงานนี่แหละค่ะคุณสุขีรอดภักดีชาวนานะคะที่จังหวัดอุดรธานีบอกเลยค่ะว่าสมมุติว่าตนเองมีพื้นที่ปลูกข้าวสิบสามไร่จะปลูกข้าวเหนียวยอมรับว่าได้รับผลกระทบจากน้ำมันแพงน้ำมันแพงขึ้นเนี่ยต้นทุนในการปลูกข้าวเป็นจำนวนเงินกว่า สองหมื่น บาทค่าน้ำมันไปละ สามพัน หากจะคิดค่าจ้างไถปัจจุบันก็ไร่ละสามร้อยบาทค่าแรงหว่านข้าวอีกวันละสี่ร้อยบาทค่าปุ๋ยก็แพงขึ้นมาอีกนะคะราคาข้าวเปลือกเนี่ยกลับถูกลงทุกอย่างแพงข้าวเปลือกราคาถูกลงปีนี้ตนเองเอารถไถเดินตามทำการไถนาในพื้นที่นาตนเองแต่ชาวนาส่วนใหญ่ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะจ้างตนไปไถในพื้นที่นาของเขาเองเพราะว่าต้นทุนมันสูงมากค่ะก็อยากจะฝากบอกรัฐบาลเหมือนกันนะคะกลับมาช่วยเหลือชาวนาที่ปลูกข้าวให้ราคาข้าวเนี่ยกลับคืนมาขึ้นดีกว่าเดิมหน่อยค่ะ
ฮะแหม <laughs> คือตอนนี้พูดจริงๆนะลำบากทุกคนแหละครับนะ
ทั่วหน้าเลยค่ะ
ทุกคนมีภาระลำบากหมดเพราะฉะนั้นทิ้งท้ายวันนี้ระมัดระวังไว้เป็นที่สุดนะครับถ้าคุณเห็นแล้วว่าแนวโน้มในอนาคตมันจะเข้าสู่ภาวะที่วิกฤตมากกว่านี้อีกบอกกันแค่นี้แหละครับอย่าได้ประมาทเด็ดขาด